สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้อีเวนท์ใหม่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะ ไม่รู้จริงๆว่าวันนี้จะมีจี้เครื่องรางเข้ามาก็เลยอัดคลิปช้าไปหน่อยนะครับเพิ่งเข้ามาเห็นจี้เครื่องรางที่เข้ามาใหม่ในวันนี้มีชื่อว่า ไอลิง <laughs> รองเท้าป้องกันนะ ยกเว้นค่าผ่านทาง เออเราไปดูในนี้ดีกว่านะ ไปดูความสามารถเต็มๆของมันกัน อีเวนต์นี้ไม่มีอีเวนต์รวม อ่า ความสามารถของรองเท้าป้องกัน มาดูกันว่าความสามารถจะเหมือนกับเซิร์ฟเกาหลีหรือเปล่า อ่า เมื่อมาตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นคำทายรับไปยังพื้นที่ของฉัน สองครั้ง เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยค่าก่อสร้าง รับมาเบิล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะ ก็คือเมื่อเราไปตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็ยกเว้นคำทานแล้วก็กลับไปที่เมืองเราแค่นั้นเอง จะเหมาะมากถ้าเล่นกับนาเดีย เออ นาเดียอีกแหละ <laughs> จี้ทุกจี้คือเหมาะกับนาเดียหมด จี้เนี้ยก็ถือว่าเหมาะเวลาไปตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็กลับไปที่เงาตัวเอง แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามได้ไหมบ้าง <laughs> ไม่รู้สิ ก็นาเดียมันมียกเว้นคำทานอยู่แล้วเนาะ ไม่จำเป็นนะก็ถือว่าเป็นจี้ยกเว้นคำทานจี้หนึ่งนี่แหละ ยกเว้นคำทานแล้วก็กลับเมืองตัวเอง ถือว่าดีไหม ก็ดีแหละ ยกเว้นคำทาน ไม่ใช่ turn ของเราก็ยกเว้นนะครับ ถ้าเป็น jetpack counter ต้องเป็น turn ของเราถึงจะยกเว้นนะ อ่ะ เราไปดูวิธีการตามหาของจี้ใหม่รองเท้าป้องกันดีกว่า วิธีการตามหาของรองเท้าป้องกัน เราก็ต้องตามหาเป็น A บวกนักบวชแห่งดวงดาว แล้วก็นักบวชแห่งแสงอาทิตย์ นักบวชแห่งดวงจันทร์ อย่างละสองอัน เอามาแลกเป็นรองเท้าป้องกันไปเลย ส่วนนักบวชแห่งดวงอาทิตย์เอามาแลกเป็นออฟแสงล้มละลายได้ ส่วนนักบวช เอ่อ ดวงจันทร์เอามาแลกเป็น ออฟแสงวิกตอรี่ได้ อ่า เราไปดูประกาศกันดีกว่า วันนี้มาช้าประกาศน่าจะมาแล้ว นี่นะครับประกาศ อีเวนต์ประจำสะอ่า มาดูรองเท้าป้องกันก่อนดีกว่า รางวัลปิดอีเวนต์ สามร้อย เพชร อีเวนต์นี้ถึงอยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด หมดพร้อมอีเวนต์ไอรินเลย อ่า นี่ก็คือ แสงล้มละลายแห่งเกียรติยศนะ ก็คือ ในออฟแสงนี้ก็ประกอบไปด้วย มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการอ้างฟ้า ป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ออะไรเนี่ย เมื่อตกแรงม้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงศัตรูมาตกพื้นที่เดียวกับตัวเอง เฮ้ย ออฟใหม่อีกแล้ว เมื่อเรามาตกแรงม้า ศัตรูอยู่ตรงไหนก็ช่าง เรียกมาหา เมืองที่แรงม้าเรา ออฟนี้นะ แล้วก็เมื่อสร้างแรงม้าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มคำทาง สองสิบแปด สร้างหลุมดำ เพิ่มคำทาง สองสิบแปด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดสามช่องหน้าหลัง ต่อไปเรามาดูออฟวิตอรี่กันดีกว่า ออฟวิตอรี่ ก็คือ ทอยดับเบิล ออกเกาะแปดห้า มุดหลุม ยี่สิบ ชนะเกมโบนัสไปยังตรงไหนก็ได้ ถึงการ์ดดวงได้รับการ์ดดวงสองใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าซื้อต่อ แล้วก็ตกพื้นที่ทีมไปเที่ยวรอบโลก อันนี้รวมพื้นที่ตัวเองด้วยนะครับ ออฟนี้ อ่ะเรามาดูอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะ อีเวนต์ประจำสัปดาห์ มีโกยเพชรวันจันทร์ วันพุธไม่มี อีเวนต์โหมดเซอร์ไววันมาอีกแล้วนะ เพิ่มค่าเข้าโหมด ห้า ฮะ เพิ่มทำไมอ่ะ แค่สามหมื่นก็หืม ห้าหมื่น และรายสัปดาห์ได้สิบครั้ง อ่ะ เอาห้าคูณสิบ สิบห้าห้าสิบ ห้าแสนอ่ะ ห้าแสนทองอ่ะ เร่งสิบครั้งอ่ะ โอ้ย ถ้าได้หกเหรียญ ในโหมดเซอร์เววันจะรับห้าสิบครั้งวันละครั้งเหมือนเดิมอันนี้ เพิ่มกุญแจครอบครัวเป็นคูณสาม แล้วก็อีเวนต์เร่งแผนที่อารีนาวันที่ สิบห้า สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม เร่งชนะล้มละลายรับ ยี่สิบ เพชร ห้าครั้งนะ และเขาได้เพิ่มรางวัลไหมเนี่ยโห เร่งสิบครั้งได้ลูกบาศก์เพชร ทุกคน ครั้งละห้าหมื่นอ่ะ ดูดิ ครั้งละห้าหมื่น ผมว่าคราวนี้ทุกคนต้องเล่นจริงจัง จริงจังแล้วล่ะ เล่นแบบไอ้นี่ไม่ได้แล้วสำหรับคนที่มีทองน้อยนะ เสียดายทองมากอ่ะ และในร้านค้าก็มีพวกนี้มาขายนะ เป็นแพ็คอีเวนต์ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็เป็นแสงแห่งแสงสว่างนะ สิบอันเลย ห้าสิบเก้า บาท เฮ้ย ไม่น่า ไม่น่าเพิ่มอ่ะ และรางวัลบิงโกมันควรจะเพิ่มนะ ถ้า อีเวนต์นี้สามารถหาได้กับจานสุ่มจากในนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดของฟรีกันดีดูดีกว่าว่าเวนต์นี้จะออกยากมากขนาดไหนนะครับ โอเค และเขาเพิ่มแบบเนี้ย ถ้าเพิ่มเงินแบบเนี้ย อันที่จริงเขาน่าจะเพิ่มรางวัลบิงโกด้วย ไม่งั้นผมว่ามันไม่คุ้มเลยอะ เล่นไปห้าแสนทอง แล้วเราจะชนะทุกตาเลยเหรอ มันมีคนชนะแค่หนึ่งคนไง ในโหมดเซอร์ไววันหนึ่งคนเท่านั้น ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ทีมงานเลย ผมไม่มีติดอะไรอยู่แล้วเนาะ มาเปิดต่อ ของฟรีจะมามั่งไหมอะ เดี๋ยวนี้ จี เอ็ม งกกับผมทุกเว้นเลยนะเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้หรอกจี้เนี่ย โอ้โห หมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วล่ะครับ อ่ะแล้วเราลองไปสุ่มใน ในกุญแจ คะแนนของขวัญ เว้นนี้น่าจะยากนะ ผมบอกเลยว่ายาก ยากมากด้วย ยากตรงที่ตามหาเจ้านักบวชเนี่ย มันต้องเป็น A บวกไง ถ้าเป็น A ธรรมดาก็ง่ายอยู่ เดี๋ยวนี้อีเวนต์เริ่มยากขึ้นแล้วนะ สังเกตดิ ยากขึ้นเรื่อยๆ อีเวนต์อะ อีเวนต์การเล่นนะ นี่นะ ส่วนตัวนี้ผมว่าผมไม่ทำ ขนาดวันนี้วันเกิดผมอันเนี้ย สุ่มยังไม่เจอใหม่เลย เจอ เอ สาม มาใบเดียว ก็เลยตัดสินใจไม่ทำละเวนนี้ ถึงจะเป็นวันเกิดแต่ดวงก็ไม่ดีนะ สิบสี่ เมษายนวันเกิดผมนะ แย่มาก แต่แต่ก็ดีตรงที่เขาให้ให้เพชรด้วยไง เล่นเซอร์ไววันใช่ไหม เพิ่มกุญแจครอบครัวคูณสามนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับจี้นี้ก็แนะนำให้ผ่านได้เลยนะครับสำหรับ คนที่มีจี้ยกเว้นคำทายอยู่แล้วไม่ต้องตามหาก็ได้นะ เพราะว่ายกเว้นคำทายก็วาร์ปกลับเมืองวาร์ปกลับไปทำไมอะ เฮ้ย ดีสิ อย่างเช่นเราอยู่ในฟองสบู่ไง แล้วเรา ยกเว้นคำทานเราก็กลับเมืองเลยเอ้ยเราก็ต้อง หลุดจากฟองอยู่ดีปะ เออ <laughs> ไม่ได้อะ โอเคก็เหมือนยกเว้นคำทานสองครั้งปกติแหละ แค่กลับเมือง กลับไปทำไม นั่งสิ นั่งสินั่งสิกลับไปทำไม ก็สำหรับคลิปนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะแต่เนี่ยผมแนะนำให้ข้ามนะ รอจี้แปลงพิเศษมาดีกว่าค่อยสุ่มหานะแปลงพิเศษ เดี๋ยวไม่แน่ก็รอตัวละครวันศุกร์นี้เนาะเผื่อจะเป็นตัวโหดๆมา เว้นนี้ยังไม่น่าทำอะครับส่วนเว้นนี้ เว้นตัวหลักเนี่ย ติดกันเท่าไหร่บ้างครับ คนในครอบครัวผมมาโหสมได้เลย ผม อยากได้มั่งแบบ เปิดแพ็คฟรีมาเลยไม่ได้หรอ ดวงผมมันไม่ดีขนาดนั้นนะอืมเราพูดเรื่อยเปื่อยไปเยอะละก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนนะครับ